เดี๋ยววันนี้ฮะเราจะมาเล่นโลกของไดโนเสาร์กันนะฮะซึ่งเราจะต้องเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่กินตัวเล็กเข้าใจไหมฮะเนี่ยมันก็จะมีไดโนเสาร์ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะฮะและในตอนนี้ฮะเราก็เป็นไดโนเสาร์ตัว <laughs> เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นแบบกลืนกินเกาะไดโนเสาร์กันนะฮะซึ่งมันจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กเข้าใจไหมแต่ว่าอันนี้ฮะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่กินตัวเล็กนะฮะก็นี่เริ่มต้นฮะเราเป็นไดโนเสาร์ตัวน้อยนะฮะแล้วก็เป็นเลเวลห้าสิบแล้วก็เป็นเลเวลเก้าเก้าเก้านะฮะโอ้นั่นแหละฮะ ก็เราจะต้องเริ่มจากการที่แบบเป็นตัวน้อยก่อนเข้าใจไหมแล้วค่อยไต่เต้าให้แบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแบบนี้นะฮะก็มาที่ฮอออนไลน์ตรงนี้ได้เลยกดเข้าไปปั๊บนะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะก็ map โดนใจตรงนี้แล้วมันก็ควรที่จะอยู่หน้าแรกเลยแหละนะเพราะว่ามันเป็น map ที่ว่าค่อนข้างมาแรงในตอนนี้ซึ่งถ้าเกิดสมมติใครจะเริ่มเล่นเนี่ยฮะก็กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยโอเคป่ะหรือเราก็กดมาตรงนี้แล้วก็ดูว่าเอ้ยจะเล่นเซิร์ฟเวอร์อันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างเยอะอะหลายๆเซิร์ฟก็เต็มเรียบร้อยแล้วแต่เพื่อลดความวุ่นวายนะฮะขออนุญาตเข้าคนเดียวแล้วกันเพราะว่าเสียงมันจะดังเพื่อจะได้อธิบายวิธีการเล่นอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งนะฮะเริ่มต้นมาปุ๊บเนี่ยฮะเราก็จะ เนี่ยมีไข่อยู่หนึ่งฟองใช่ไหมถ้าเล่นในคอมนะฮะกดปุ่มตัวหนอนหรือปุ่มเปลี่ยนภาษาที่คีย์บอร์ดแล้วเมาส์ของเราเนี่ยเราก็จะเนี่ยสามารถกดได้นะฮะกดที่ไข่ได้เลยปุ๊บโอเค แล้วเริ่มต้นมาปุ๊บเห็นป่ะฮะเราก็จะเป็นไดโนเสาร์ตัวน้อยนะฮะเป็นตัวเล็กๆแค่เนี้ยฮะซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเห็นป่ะฮะเราก็จะมีไก่แล้วก็วิ่งไปงับไก่ตัวเดียวเห็นป่ะวิ่งงับตัวเดียวปุ๊บ level up เรียบร้อยสวยงามนี่เราก็งับไก่ไปเรื่อยๆกึบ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 สังเกตไหมฮะแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีเลเวลเขียนอยู่อย่างข้างหน้าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเขียนว่าเอ้ยไก่เลเวลหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็อันเนี้ยวัวนะฮะวัวเลเวลเท่าไหร่เลเวลสองโอเคซึ่งเราก็ควรที่จะงับสิ่งมีชีวิตตามเลเวลที่เรามีโอเคป่ะฮะเนี่ยเราก็งับไก่ไปก่อนงับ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 และยังไม่ทันอะไรฮะตอนนี้เราเลเวลสองเรียบร้อยเราก็มางับวัวอ่า งับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วเราก็จะได้พวกเงินแล้วก็ค่าประสบการณ์ต่างๆโอเคป่ะ ข้างหน้ามีไดโนเสาร์ตัวโหดๆด้วยเอออย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะฮะเห็นไดโนเสาร์ใช่ไหมเออนั่นแหละอย่างข้างหน้านี้เลเวลอะไรฮะข้างหน้านี้เลเวลสามอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะฮะเพราะถ้าเกิดเราไปยุ่งกับเขาเนี่ยฮะเราก็จะค่อนข้างมันก็จะมันก็จะเหนื่อยนิดนึงในการสู้กับ monster นะเรามาเริ่มจากตัวเล็กๆก่อนแล้วกันฮะนั่นก็คือวัวตรงนี้โอเค วิ่งผ่านเกือบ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  ที่สำคัญฮะเราสามารถเอานิ้วจิ้มเขาได้ด้วยนะฮะจิ้มนี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> นี่แน่ นี่แน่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 คือจะวิ่งชนก็ได้หรือจะเอาไปทุบเขาก็ได้ทุบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยและในขณะเดียวกันเห็นป่ะฮะเราจะมีหน่วยเงินตรงนี้ด้วยฮะซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยฮะเราสามารถกดมาที่เสริมพลังตรงนี้ได้อ่าซึ่งไอ้เจ้าเสริมพลังตรงนี้เนี่ยฮะเราก็สามารถเลือกว่าแบบเอ้ยเราจะโจมตีแรงขึ้นหรือเราจะให้เลือดเราเยอะขึ้นหรือให้แบบเลือดเรา regen เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะอย่างถ้าเกิดเราอยากจะตบแรงขึ้นอ่ะเราก็กดไปที่เสริมพลังปุ๊บอะไรอย่างนี้อ่ะเราก็จะต้องใช้เงิน โอเคแล้วตอนนี้ฮะเรางับแรงขึ้นแล้วใช่ไหมเราอาจจะงับอันนี้ครั้งเดียวตายอ่ะไม่ตายนะฮะเราต้องงับเขาสองครั้งอ่ะก็ไม่เป็นไรฮะก็ก็ถือว่าสะดวกกว่าเดิมนิดนึงแหละเออเย่เย่เย่และตอนนี้เราก็เลเวลสี่เรียบร้อยฮะยังไม่ทันอะไรเลยอ่ะนี่เห็นป่ะฮะเรางับครั้งเดียวตายเรียบร้อยเอ้ยชีวิตดีดีนี่ฮะเราก็งับเขาเย่ ไม่ต้องห่วงฮะมันมีอีกเยอะมากๆคือนี่ถ้าเรากดมาที่ว้าแผนที่ดูนะฮะกดมาที่แผนที่ปุ๊บจะสังเกตว่ามีเกาะเยอะมากนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจเราอาจจะอยู่เกาะแรกอยู่มั้งเกาะไดโนเสาร์นะฮะนี่เกาะแรกเวลาจะสู้กับ monster ตัวไหนฮะดูเลเวลเขาดีๆอย่างอันนี้อ่ะเลเวลห้าก็ยิ่งอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเลยฮะถ้าเกิดเราไปยุ่งกับเขามันก็จะเออเหนื่อยนิดนึงนะฮะ ก็ไม่ขนาดนั้นไหมอ่ะอ่ะโอเคอ่ะก็อัปเกรดแล้วก็ลุยเลยเย้ อุ้ยเป็นตัวใหม่แล้วเลเวลห้าแล้ว <laughs> มันรวดเร็วดีเหลือเกินระหว่างนี้ฮะเราก็แอบดู monster ตัวอื่นๆฮะว่าแบบเอ้ยมีเลเวลอะไรบ้างอย่างข้างหน้าตรงนี้มีเลเวลสิบเก้าเลเวลสิบเจ็ดเอออย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาอย่าลืมนะฮะอย่าลืมมีเงินก็ใช้ซะอ่ะเรากดอัปเกรดอัปเกรดปึ๊บปึ๊บซื้อเข้าไปอ่ะเงินไม่พอนะฮะก็ <laughs> เงินไม่พอก็อย่าเพลินแล้วกันแล้วมันจะมีไอ้นี้ด้วยฮะร้านค้าโฆษณาก็สามารถกดดูเพื่อ รับอะไรสักอย่างคือผมเล่นในคอมเข้าใจไหมเราดูโฆษณาไม่ได้ขออภัยแล้วกันใครที่เล่นในมือถือก็ดูโฆษณาก็ได้คือถ้าเกิดเราสู้กับพวก monster ตัวที่เลือดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะได้เงินที่เยอะขึ้นด้วยเช่นกันอย่างตอนนี้ฮะเราสามารถสู้กับพวกเนี่ยไดโนเสาร์ตัวเลเวลห้าได้สบายสบายโอ้อัปเกรดอีกแล้วอ่าเลเวลหกสบายใจงับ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 อ่ะอย่างข้างหน้าตรงนี้ไดโนเสาร์เลเวลหกไหนดูซิเราไปงับเขาโอ้โหค่อนข้างโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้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 ยจะตายจะตายแมวโอ้ โหเดี๋ยว เดี๋ยวเราเราเราได้เป็นตัวนี้เลยเหรอฮะสู้ครั้งเดียวได้ขนาดนี้โอเค อ่ะเราเสริมพลังนิดนึงฮะเราอยากโจมตีให้แรงขึ้นโอเคฮะอัปเกรดอันไหนได้อัปเกรดไปก่อนไดโนเสาร์ติดปืนโอ้โหมันดูโหดร้ายมากอ่ะนี่แน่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 อย่าลืมดูเลือดตัวเองด้วยนะฮะเลือดตัวเองด้านซ้ายดูดีๆฮะเดี๋ยวจะตายแมวตายตายตายแมวตายแมวตายแมวตายตายตายลืมไปลืมไปว่าไอ้ข้างหน้าตัวนั้นเลเวลแปด <laughs> จะไปสู้กับใครก็อย่าลืมดูเลเวลเขาดีๆคืออาจจะเหมือนแบบตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเข้าใจไหมอ่ะไดโนเสาร์ถือปืนดูโหดไหมดูโหดแต่สู้ไดโนเสาร์ข้างหน้าแบบนี้ธรรมดาตายแมวช่วยด้วยเลือดเราก็เพิ่มช้าเหลือเกินนี่ตบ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 นี่แน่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 โจมตีระยะไกล <laughs> ขี้โกงแต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดสมมติเราตายก็ไม่เป็นไรตายปุ๊บเราก็ไปเกิดใหม่นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าจริงจังขนาดนั้นนี่งับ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 เออไหนดูสิฮะด้านซ้ายตรงนี้มันจะมีของรางวัลอยู่ถ้าเรากดไปที่ของรางวัลไหนดูซิเราสามารถทำอะไรได้บ้างเราค่าเรากดรับแลกเป็นคะแนนนะคะ ซึ่งเราสามารถปั๊มเงินได้ทวีคูณอู้น่าสนใจนี่คือวิธีการฟาร์มเงินระหว่างนี้ฮะเราพามาเยี่ยมเยียนใน multiplayer กันดีกว่ามาดูซิว่าใน multiplayer หรือเล่นกันหลายๆคนเนี่ยฮะจะเป็นยังไงเวลาเล่นหลายๆคนเนี่ยฮะมันก็จะดูแบบนี้เห็นป่ะมันก็จะมีคนเดินไปเดินมาลักษณะคล้ายแบบนี้และที่สำคัญฮะเราสามารถไปงับไดโนเสาร์เขาได้ด้วยเช่นกันคือสมมุติเขากำลังเดินงับเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็ระวังตัวอื่นๆที่เขาจะมางับเราด้วยแล้วกันนะฮะอ่าโอเค เนี่ยแอบดูแอบดูเนี่ยแอบดูเนี่ยมันจะมีบางตัวที่ว่าเลือดเยอะๆแบบนี้เห็นป่ะอย่างอันเนี้ยเหมือนตัวน้อยใช่ไหมเหมือนตัวน้อยแต่เลเวลอย่างเยอะเลยนั่นแหละคราวนี้ฮะเวลาเล่นหลายคนเนี่ยฮะมันก็จะมีคนที่คอยลอบฆ่าเรานะฮะอย่างมันก็จะมีแบบเออบางตัวไดโนเสาร์บินไปบินมานะฮะหรือไดโนเสาร์ตัวบิ๊กบึ้มอะไรอย่างนี้ก็พยายามหลบหนีเขาเอาแล้วกันนะเหมือนเล่นเกม อาก้า ไอ โอ อ่ะนี่เห็นป่ะและเพื่อลดความวุ่นวายนะฮะเราจะมาเล่นใน single player ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเราโดนโฉบไปโฉบมานะฮะมันอัดคลิปไม่ได้ซึ่งระหว่างนี้ฮะเราจะมางับไดโนเสาร์แถวนี้เล่นกันไปก่อนแล้วกันขอสะสมเลเวลแป๊บหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ เออเพิ่งรู้เราสามารถมาอยู่ในสระน้ำตรงนี้เพื่อ เอ เอฟ เค แล้วที่สำคัญฮะเห็นป่ะเราได้เงินเพิ่มเรื่อยๆด้วย What the mail เห็นป่ะฮะได้เงินเพิ่มและที่สำคัญฮะเราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ด้วยคืออยู่เฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรเลยโอ้โหน่าสนใจ ก็ว่าดีคนพวกนี้ทำไมเขาเล่นกันเก่งเร็วจังเลยอ๋อแค่ยืนเฉยๆในนี้ก็ level up What the mail โถ่เอ้ยรู้อย่างนี้ทำตั้งแต่แรกแล้วไม่ไม่ต้องไปนั่งวิ่งกินไดโนเสาร์แบบนั้นหรอกอะโดเนี่ยดูดิแป๊บเดียวนี่เลเวลอะไรละจะเลเวลแปดแล้วไม่ทันทำแมวอะไรเลยอ่ะเรากดเสริมพลังฮะเสริมพลังปิ้ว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 เสริมพลังไอ้นี่เอาฟินเวอร์ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ว่าดีคนมายืน เอ เอฟ เค กันในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้กันทำไมมันไม่ต้องทำแมวอะไรจริงๆนะเนี่ยดู <laughs> นี่เลเวลสิบแล้วไหนเราไปออกโลกภายนอกสักนิดนึงแล้วกันไหนดูซิครับว่าเป็นยังไงเรากดมาที่เสริมพลังตรงนี้นิดนึงนะฮะแล้วเราก็อัปเกรดอะไรได้ก็อัปเกรดสักนิดนึงโอเค ไหนเรามางับไก่ตรงนี้สักนิดนึงนะฮะเราจะไม่ไปงับคนอื่นเข้าใจป่ะฮะเราไม่รังแกคนอื่นเขาโอเค ไหนดูซิข้างหน้ามีไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยู่อย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไปคือช่วงแรกๆเนี่ยฮะเราไปอยู่ในสระน้ำอันนั้นเนี่ยฮะมันก็จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเข้าใจไหมแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยฮะเราก็มางับไดโนเสาร์แบบนี้เอาละกันโอเคอันนี้คือผมเล่นแบบหลายๆคนนะฮะไม่ได้เล่นใน single player คนเดียวละแล้วถ้าเกิดสมมุติเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเล่น Mini World เนี่ยแบบอันนี้ใช่ไหมแล้วมันมีคนมาฆ่าเราเยอะมากเนี่ยฮะเราสามารถกดปุ่มเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้เนี่ยปรากฏแก่ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเราซ่อนตำแหน่งตัวเองได้เอาสีเขียวออกไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คงจะไม่มาเห็นเราแหละมั้งนะฮะอ่ามันดูสะใจแล้วฟินเวอร์มาก <laughs> โอเคฮะซึ่ง เดี๋ยวขออัปเกรดเงินเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งแล้วกันเนี่ยไดโนเสาร์มันอยู่กันแบบกระจุกปุ๊บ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 ฟินมากไหนดูสิฮะเรากดมาที่เสริมพลังแล้วเราก็เอางับแรงขึ้นอีกนี่เอาแบบแรงๆนี่เพิ่มเลือดเร็วๆด้วยคราวนี้นั่นเหรอฮะเราก็แค่งับครั้งเดียวปุ๊บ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 เหมือน <laughs> เหมือนเดินงับจิ้งจกไงก็ไม่รู้แต่ก็เอาเถอะฮะเข้าใจแล้วว่าทำไมมันเป็น map ยอดนิยมเพราะอะไรฮะนี่คนมานั่ง เอ เอฟ เค แล้วก็เก็บเลเวลกันเข้าใจป่ะพอเก็บเลเวลได้เยอะๆเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปนั่งทะเลาะกับชาวบ้านเขาบริเวณข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยเนี่ยฮะพอเราได้เยอะเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาทะเลาะกับพวกชาวบ้านข้างนอกตรงนี้เห็นป่ะแบบเออเนี่ยบางคนก็ไดโนเสาร์ตัวใหญ่แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขาอะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งไดโนเสาร์ตัวใหญ่มันดูเกะกะลูกตามากเลยนะเอาจริงนี่ไหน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  <laughs> <laughs> ไปไปงับเขาทำไมเนี่ยโอ้นั่นแหละฮะเห็นป่ะมาสำรวจโลกกันดีกว่าฮะมีอะไรน่าสนใจแถวนี้บ้างเนาะ นี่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 ไดโนเสาร์นี่นี่โอ้สะใจมันเป็นไดโนเสาร์ที่แบบดูมีความโหดนะแต่แบบก็งับครั้งเดียวแล้วก็เรียบร้อยมีปืนอยู่ข้างหลังแต่ใช้ไม่เป็นว้าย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 เทคนิคนะฮะพยายามจัดการไดโนเสาร์ตัวที่ว่างับครั้งเดียวตายเนี่ยแล้วมันจะทำให้เราสามารถหาเงินแล้วก็เลเวลได้ง่ายกว่าเดิมนี่ดูดิเห็นป่ะเลเวลยี่สิบสามแล้วโอ้มันเวลารวดเร็วเหลือเกินแล้วเราก็กลายเป็นนกเรียบร้อยนะฮะเราสามารถบินได้หรือเปล่าเป็นนกที่ต้องอยู่ภาคพื้นปกติ <laughs> โอ้มีปีกไว้ทำไมเนี่ย นี่นี่ดูนะดูนะจะบินก็บินไม่ได้ บินไม่ได้แล้วเราก็มาถึงโซนไดโนเสาร์เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะเลเวลสิบหกโอ้มันช่างแบบไดโนเสาร์ดูโหดใช่ไหมใช่เรางับครั้งเดียวตายเฮ้ยมันเลิศมันจะมีความสุขตอนที่ว่าเราสามารถงับเขาครั้งเดียวฟับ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 ตายอะนะแล้วชื่อไดโนเสาร์อะไรเนี่ยฮะไดโนเสาร์เจ้าเล่ห์ <laughs> นี่โจมตีแรงกว่านี้อีกนี่ฮะซื้อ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 โอเค นี่แล้วเราสามารถไอ้นี่ได้ไหมแบบรับของรางวัลนี่ฮะรับเงินเป็นคูณสองตุดรับเงินรางวัลยีนโอเคฮะรับเงินคูณสองปิ้วปิ้วโอเค แล้วแล้วแล้วมันใช้ยังไงอะ ได้เงินคูณสองแล้วหรือยังอะ ใช้ไม่เป็นอะมันยังไงอะฮัลโหลได้เงินคูณสองยังอ๋อได้เงินคูณสองแล้วล่ะมั้ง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 บางทีก็ไม่เข้าใจไดโนเสาร์ที่มันมีปีกนะฮะจะมีปีกไว้ทำไมก็ไม่รู้โอเคเนื่องจากว่าตอนนี้ฮะเราเลเวลเท่าไหร่แล้วเราเลเวลยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมไปโซนต่อไปกันเลยดีกว่าฮะซึ่งโซนต่อไปข้างหน้าโซนเลเวลยี่สิบห้ามันจะโหดไปไหมไหนลองงับเขาสิฮะปึ๊บปึ๊บโอ้โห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 ได้เงินทีก็เยอะเหมือนกันแต่ monster มันโหดอะแล้วไอ้เจ้า อันนี้อ๋อผู้เล่นนะฮะขอโทษ monster ยี่สิบห้านี่แน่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 เราไป fight เขาได้อยู่เหมือนกันแหละเราก็เลือดค่อนข้างเยอะใช่ปะล่ะนี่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 โอเค แล้วเราก็ได้เงินคูณสองด้วยเย่เย่เย่ อ่าฟินมาก level up เรียบร้อยปุ๊บแล้วเราก็มานั่งงับไอ้เจ้าไดโนเสาร์ตัวสีฟ้าตรงนี้นะฮะอันนี้เอ่อนี่ไหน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  เดี๋ยวนะเราเป็นไดโนเสาร์ตัวอะไรดูนะถ้าเกิดเรากดปุ่มกดกดปุ่มทุบนะฮะฟิวมันก็จะเป็นการบินโฉบซึ่งมันไม่ได้บินไปข้างหน้าอะไรแม้แต่อย่างใดมันแค่แบบดูเท่ๆเฉยๆนะฮะเออมันแบบเนี่ยอยู่ข้างหน้ากดทุบปิ้ว มันไม่ได้ทำอะไรเลยฮะตัวเราก็อยู่ที่เดิมเนี่ยแหละเออใช่มันมีบั๊กอะไรเนี่ย <laughs> ฮัลโหลโอ้ใครมาทำหลุมเอาไว้ตรงนี้เนี่ยคนทำเกมเออดีฮะถ้าเราถ้าเราติดลมเรากดมาที่ว้าแผนที่แล้วเราก็กลับมาที่เดิมไดโนเสาร์โอเค กลับมาตรงนี้เรียบร้อยคือเล่นมันก็ค่อนข้างเพลินนั่นแหละอย่าลืมซ่อนตัวเองจากแผนที่ด้วยละกันนะฮะเนี่ยไอ้เจ้าปรากฏแผนที่คนอื่นเนี่ยปรับให้เป็นสีเทาแบบนี้ซะมันจะได้ไม่ต้องมีใครมายุ่งกับเราคือมันจะมีพวกโรคจิตที่ว่าแบบเออคอยไล่ฆ่าเด็กใหม่เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะก็ปิดปิดไปซะนะถ้าแบบเออรำคาญพวกนั้นนะฮะโอเคนี่แน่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 นี่เออสุดยอดฆ่าหนึ่งตัวได้เงิน เจ็ดสิบสองเค อ่าได้เงินเจ็ดสิบสอง ได้เงิน เจ็ดหมื่น กว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ตอนนี้ยอมรับว่าเริ่มรำคาญแอนิเมชันบินโฉบแล้วคือเรามองไม่เห็นตัวละครไงว่าตอนนี้ตัวละครเราอยู่ไหนปิ้วมันดูเท่ซะเหลือเกินแต่แบบ มันไม่ได้ไหมอ่ะนี่แน่ปิ้วบินไปเลยตายแมว <laughs> ลืมดูลืมดูเลือดตัวเองนั่นแหละถ้าตายปุ๊บก็กลับมาเกิดใหม่มันก็แบบไม่ได้มีอะไรที่น่าจริงจังกับชีวิตใช่ปะล่ะฮะเนี่ยฮะเราเราเราก็ไม่แกล้งเด็กใหม่นะฮะปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปดูมีความรักกลมเกลียวสามัคคีกันเหลือเกินนะฮะคืออยู่ข้างนอกเนี่ยไดโนเสาร์กัดกันถูกต้องป่ะฮะแต่เรามาแช่บ่อน้ำบ่อเดียวกันได้ โอ้สุดยอดแล้วมันตัวอะไรก็ไม่รู้มันเยอะไปหมดแล้วเนี่ยนี่ผมตัวใหญ่มากเลยเนี่ย <laughs> อ่ะนั่นแหละฮะตอนนี้เราเลเวลอะไรแล้วตอนนี้เราเลเวลสี่สิบแล้วนะฮะ เอาจริงระยะทางอีกยาวไกลแน่นอนอย่างตรงนี้เนี่ยฮะพลังโจมตีเราเท่าไหร่เออแปดสิบห้าล้านใช่ไหม แปดสิบห้า เอ็ม ถ้าเรามาดูแผนที่เนี่ยฮะเราจะเห็นเลยว่าแบบโอ้โหมีเกาะน้ำแข็งนี่ แปดร้อย เอ็ม โอ้โหพลังโจมตีมันต้องเยอะขนาดไหนอ่ะถ้าใครจะเล่นหมดก็เอาเลยนะฮะตามสบายแล้วหลังจากที่เราอัปเกรดมาถึงเลเวลห้าสิบได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะนี่มันก็จะบอกว่าแบบยินดีด้วยคุณถึงเลเวลห้าสิบแล้วต้องวิวัฒนาการเป็นไทแลนโซรัสอ่ะโอเคครับมันคืออะไรไม่รู้กดวิวัฒนาการไหนดูซิปึ๊บปลุกพลังโอเคอ่ะปลุกพลังหลังจากปลุกพลังแล้วคุณจะได้รับความสามารถมหัศจรรย์อ่ะลองกดปลุกพลังดูแล้วกันนะฮะซึ่งเรา เอ่อสามารถใช้เลเวลได้ไม่จำกัด what the mail โอเคฮะ เราจะใช้เป็นตัวไหนดีฮะเอ่อไหนดูซิไดโนเสาร์ตัวหนึ่งก็สามารถกระโดดสูงได้ตัวหนึ่งก็โจมตีรอบทิศทางอันนึงก็สามารถบินแล้วก็งวับโฉบส่วนอันนี้มังกรขี้โมโหก็คือเน้นสายแท้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสายแท้งแล้วกันนะฮะเล่นง่ายดีไม่ต้องใช้สมองอะไรปึ๊บยืน โอเค แล้วก็ยืนยันอัปเกรดอ่ะฮะ โอเคซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราจะอัปเกรดปุ๊บเราต้องซื้อไข่อย่างนั้นเหรอและแน่นอนครับเหรียญไม่พอว้ายโอเคตอนนี้เรารู้ปัญหาเรียบร้อยฮะพอเรากดปุ่มปลุกพลังปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วเราไม่สามารถกดปุ่มยืนยันอัปเกรดได้เพราะว่ายีนเราไม่พอถูกต้องป่ะฮะวิธีการหายีนเพิ่มเติมเนี่ยฮะก็ง่ายๆก็จะเอ่อเติมเหรียญเอาก็ได้นะฮะไอ้เจ้าไข่อะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแล้วเราสามารถกดมาที่ตรงนี้ก็ได้ฮะร้านค้าโฆษณาเนี่ยฮะแล้วเราก็กดปุ่มไอ้เจ้าสีเขียวๆเนี่ยถ้าเกิดใครที่ดูในใครที่เล่นในมือถือเนี่ยก็สามารถกดดูโฆษณาแล้วก็ได้มาเลยฟรีๆแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นในคอมเนี่ยมันจะดูโฆษณาไม่ได้นะฮะก็อารมณ์ประมาณไปโหลด Mini World ในคอมไปโหลด Mini World ในมือถือเอาแล้วก็ เชื่อม user ไอ ดี กันเอาเองละกันพอดีผมไปโหลด Mini World แล้วก็ดูโฆษณาเรียบร้อยฮะมาดูกันสิฮะว่าเราจะสามารถอัปเกรดกันได้หรือเปล่าฮะมาปลุกพลังนะแล้วก็ยืนยัน อะไรเนี่ยเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะเราเป็นสายแทงนะฮะขี้โมโหมันเป็นสายที่ง่ายที่สุดแล้วไงเข้าใจป่ะฮะย้ำอีกรอบหนึ่งอย่างอันเนี้ยฮะก็คือบุกตะลุยได้ทุกอย่างเลยโจมตีแรงขึ้นถูกต้องไหมฮะส่วนอันนี้เนี่ยฮะก็คือมันแบบเออเน้นแบบโจมตีอะจีอะจีอะจีอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อนะฮะเราชอบแบบสายแบบบุกตะลุยทุกสิ่งทุกอย่างส่วนอันนี้ฮะมันก็จะเป็นสายอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเข้าไปแล้วก็แบบวูอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าไปแล้วก็แบบติ้วหมุนติ้วอะไรเงี้ยเอาหางฟาดอะไรเงี้ยนะฮะส่วนอันนี้ฮะก็คือเป็นสายเขาเรียกว่าแบบซุ่มโจมตีคืออารมณ์ประมาณเหมือน assassin ใช่ไหม assassin แอลกอฮอล์และน้ำตาลเฮ้ยคนละอย่างกันอันเนี้ยก็คือมันแบบไปโจมตี แบบอะจิงดึงอะจิงจิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการป้องกันของเราเนี่ยฮะก็จะต่ำลงอ่ะนั่นแหละเราเป็นสายแทงฮะขี้โมโหครับยืนยันตัวเลือก แล้วเราก็กดยืนยันอัปเกรดหนึ่งสองสามปิ้วอ่าโอเคฮะเราก็กดอัปเกรดตรงนี้ได้เรียบร้อยคือไปซื้อยีนมาเรียบร้อยไงโอเคนี่ไงสังเกตไหมฮะตอนนี้เราเป็นเลเวลสองเรียบร้อยเยี่ยมตบมือสิครับ แล้วตอนนี้ฮะเรายืนยันอัปเกรดได้อีกไหมฮะเออ รู้สึกว่าเราจะต้องหายีนนี่ไงฮะมันมียีนตรงนี้อยู่อ๋อตัวเลขตัวนี้คือยีนอ๋อโอเคฮะดังนั้นเราสามารถกดยืนยันอัปเกรดได้ฮะยืนยันอัปเกรดแล้วปิ้วนี่ผมมีเลขยีนเยอะมากเพราะอะไรฮะเราดูโฆษณานะฮะผมกดดูไปหลายรอบดังนั้นฮะเรากดอัปเกรดรัวๆเลยครับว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 ับโอเคครับพอแล้ว <laughs> สะใจเหลือเกินนี่ตอนนี้เรา โอเค เหนื่อยใจแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เราเลเวลห้าสิบ โอเคคือเราเลเวลห้าสิบใช่ไหมฮะเหมือนจะเป็นเลเวลขั้นสูงสุดแล้วคือไอ้เจ้าเกมไดโนเสาร์เนี่ยฮะไม่สามารถเกินเลเวลห้าสิบได้นะฮะดังนั้นถ้าจะคาดหวังว่าไปเลเวลเก้าเก้าเก้าอันนั้นก็เป็นตัวเลขเพื่อเพิ่มความน่าตื่นเต้นนะฮะแต่ในขณะเดียวกันฮะนี่ดูเลือดของเราฮะเรามีเลือดโอ้โหหก หกหกหกร้อยยี่สิบสามล้านเยอะนะ แล้วเราก็สามารถตบ monster ทีเนี่ยฮะเราก็ตบด้วยความแรง สองจุดห้าห้า บี เออเอาไปนว่าเยอะมากๆแล้วกันนั่นก็หมายความว่าเราสามารถตบทุกคนภายในแห่งนี้อ้า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราไม่เราไม่เราไม่รังแกเด็กใหม่ไม่ไม่รังแกเด็กใหม่ไม่เอาฮะไม่ดีไม่ดีนี่แล้วเราก็สามารถรับของรางวัลตรงนี้ฟึบฟึบโอเคมียาสุ่มด้วยคืออะไรไม่รู้เหมือนกันค่อยว่ากัน อุ้ยเราไปเหยียบใครปะเนี่ยอุ้ยขอโทษครับ <laughs> ขอโทษขอโทษเออนั่นแหละเลือดเลือดเยอะไปนิดนึงอ่านั่นแหละฮะนี่เราสามารถตบ ไดโนเสาร์อะไรได้ทุกตัวแล้วนี่มาดูตัวที่โหดที่สุด อันนี้อันนี้อันนี้ผู้เล่นนะฮะขอโทษสวัสดีครับคุณผู้เล่นเออเขาเลือดเท่าไหร่เนาะ ไฮไฮสวัสดีฮะ <laughs> ไปไปกวนเขาอารมณ์ประมาณแบบแบบกระโดดหยิงๆอ่ะเหมือนแบบมังกรไอ้เจ้าสีดำอ่ะเออทูเซสอ่ะสวัสดีฮะเราจะมาโคจรรอบเขานะสวัสดีฮะ <laughs> สวัสดีครับเขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่เขา เอ เอฟ เค อ่ะเขา เอ เอฟ เค อ่ะเขาไม่อยู่หน้าจอ เฮ้ย มังกรชนมังกรป่ะเอาว่ะเฮ้ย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 เอออ้าวช็อตเดียวเอาอยู่ แต่ว่าเราไม่ควรรังแกเขานะฮะโอเคสรุปแล้วเราโหดแล้วใช่ไหมใช่เราค่อนข้างโหดนะฮะขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับทดสอบทดสอบเออเฮ้ยไปเกาะอื่นกันดีกว่านี่นี่เออนี่เรามาว้าแผนที่ใช่ไหมฮะมาตรงนี้ดีกว่านี่เกาะน้ำแข็งตอนนี้เราพลังต่อสู้เยอะแล้วใช่ไหมเกาะน้ำแข็งไปเลยฟึบนี่ฮะเรามาเกาะแห่งใหม่แล้วคือเอาจริงๆฮะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็นั่นแหละฮะเชิญโหลดมาเล่นตามสบายนะฮะมีอีกหลายเกาะที่รอเราอยู่นะฮะเนี่ยสามที million อ่ะระหว่างนี้ฮะพามาเยี่ยมเกาะน้ำแข็งไหนดูสิฮะอันนี้เลเวลหกสิบห้านะฮะแต่ปัญหาคือแบบเฮ้ยเราเลเวลห้าสิบอะ แต่เขาเลเวลหกสิบห้าอ่ะลองไปงับเขาเล่นๆดูดิฮะเออโอ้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 โหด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  <laughs> โอเค ทำยังไงเราถึงจะเลเวลทะลุห้าสิบได้ อ่ะ มาลองดูอันนี้ดูฮะ กระต่ายหิมะฮะเขาเลเวลห้าสิบไหนดูซิฟืบ อู้โอเคฮะ กระต่ายหิมะเรารอดอยู่แต่ปัญหาคือเนี่ยเราเลเวลแค่ห้าสิบอะเราไม่สามารถเกินห้าสิบได้แล้วเหรอ อ๋อ อ่ะ ตัวนี้ล่ะห้าสิบห้าไหนดูสิฮะ งับเขาได้ไหมฮะฟึบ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 อู้ยังได้อยู่ โอเค นี่ไดโนเสาร์ตัวเขียวงับได้ฮะ ฝับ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 เออ สุดยอด นี่แล้วที่สำคัญฮะ พอเราได้งับไอ้เจ้ามังกรตัวเขียวๆอันนี้ฮะ เราได้พลังยีนด้วยเห็นปะเนี่ยมันจะเขียนอยู่ได้รับยีนยี่สิบอะไรอย่างงี้ โอเค ไม่ต้องดูโฆษณาทุกครั้งก็ได้เนี่ย เราก็มางับไดโนเสาร์ฟึบฟึบฟึบแล้วเราก็ได้ยีนนะฮะ อ่า แล้วเราก็วิวัฒนาการไปเรื่อยๆ โอเค เข้าใจ และในขณะเดียวกันฮะ เพียงแค่เรายืนในณพื้นที่ตรงนี้เห็นปะฮะ เราก็ได้เงินฟรีๆ สี่จุดห้า ล้าน แล้วเราก็ได้ยีนทุกๆเอ่อวินาทีด้วยโอ้ เข้าใจอารมณ์ดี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 แล้วผมก็เพิ่งเห็นว่าเออผมลืมกดเล่นเต็มจอ <laughs> ขอโทษครับขอโทษโอเคฮะเต็มจอเรียบร้อยแล้วนี่นี่นี่มีอะไรน่าตื่นเต้นอีกฮะดูเงินของเราสิฮะนี่เรามาหน่วยเป็น billion แล้วฮะแล้วในขณะเดียวกันเราสามารถอัปเกรดได้เยอะมากๆนี่ฮะเราสามารถอัปเกรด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 อัพอัพอัพนี่เห็นป่ะราคามันถูกมากเลยเนี่ยเห็นป่ะฮะฟืบ ฟืบฟืบนี่ฮะอ่ะอัปเกรดได้เยอะมากๆนี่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 เสริมเข้าไปโอ้โหอืมอืมอัปเกรดอืม ฟินมากเนี่ยดูดิฮะแค่ยืนเฉยๆเนี่ยฮะเงินของเราก็เพิ่มแบบปิ้วปิ้วปิ้วมีความสุขโอเคฮะพอเราเล่นเป็นเนี่ยครับมันก็สนุกถูกต้องป่ะลองมาเล่นดูลองมาเล่นดูนะฮะใช้ได้เลยใช้ได้เลยดูดเวลาชีวิตใช้ได้เลยนะบอกไว้ก่อนผมใช้เวลาทำคลิปอันนี้เนี่ยฮะก็รวมๆก็เกือบประมาณเออห้าชั่วโมงนะฮะเพราะอะไรฮะมันเพลินเข้าใจป่ะมาเรามาลองทะเลาะกับไอ้เจ้าตัวนี้ดูมันเรียกว่าอะไรนะเออกวางยักษ์นะฮะลองมางับดูนะฮะฟึบทะเลาะดูฟึบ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 ทะเลาะโอเคเราทะเลาะกับกวางยักษ์สำเร็จแล้ว โอเค เนี่ยเราก็ตบตบเขาคือพอเราเป็นมังกร มังกรอะไร <laughs> คือมันคือไดโนเสาร์เข้าใจไหมแต่ว่ามันคล้ายๆมังกรแล้วเนี่ยเนี่ยมันดูตัวใหญ่แล้วมันก็มองลำบากนิดนึงถ้าเกิดมันลำบากก็ปรับเป็นมุมมองแบบนี้เอาก็ได้นะแล้วเราก็จิ้มเขาจิ้ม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 แบบนี้เอานะแต่ว่ามันไม่เท่เข้าใจป่ะนี่เราก็ต้องมานั่ง เกะกะลูกตาแบบนี้นิดนึงปึ๊บปึ๊บโอเค เนี่ยแล้วเราฆ่าทีเราก็ได้สามสิบยีนโอ้ เยี่ยมอ่ะนี่วิวัฒนาการได้อีกแล้วกดเลย อ่า ไหนดูซิเราวิวัฒนาการเรียบร้อยปุ๊บโอเค แรงกว่าเดิมแหลมเป็ดแมวเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะเราสามารถเดินออกนอกแมปได้เหรอเฮ้ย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 ฉันมาทำอะไรที่นี่ อย่าไปออกนอกแมปนะไม่ดีอ่าข้างหน้านั้นเขากำลังงับอะไรกันอยู่อะฮะนะ <laughs> เอ๊ะทำไมเขาเป็นหมีด้วยอ่ะเอ้ยนอนแล้วเขางับตัวอะไรอ่ะเป็นบอสเหรอ เออเอองับสนุกไหมอ่ะนี่งับงับ งับ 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 งับไม่รู้ทะเลาะกับตัวอะไรแต่ก็ปล่อยเขาไปเถอะ <laughs> มันมีอีกหนึ่งวิธีในการหายีนด้วยเช่นกันรู้ป่ะฮะเนี่ยฮะเราจะต้องฆ่าบอสข้างหน้าตัวนี้ฮะพอเราฆ่าเขาเรียบร้อยปุ๊บนะฮะเห็นป่ะฮะเออแป๊บหนึ่งนะฮะเออฆ่าเขาสิเห็นป่ะเราก็จะได้ยีนมาด้วยเช่นกันอะไรอย่างนี้โอเค เออเออเออตัวอะไรเนี่ยเออนี่แน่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 ไม่ได้แนะนำให้ชั่วนะแต่ว่าจุดตรงนี้เนี่ยฮะจุดที่ไอ้เจ้าบอสตัวนี้มันเกิดเนี่ยเราสามารถยืนนิ่งๆแล้วก็ฟาร์มแบบนี้ได้เลย โอเคครับผมเข้าใจแล้วว่าไอ้เจ้าไอ้หิมะอันนั้นนะฮะมันมีคนคอยงับหมีสีขาวตัวนั้นอยู่จำได้ใช่ไหมเออน่าจะเป็นบอสเหมือนกันนั่นแหละฮะซึ่งเนี่ยทำให้เราได้ยีนค่อนข้างเยอะเห็นป่ะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็มาปลูกพลังอัปเกรดปุ๊บเพิ่มเติมโอเคสวยงามแล้วเราก็กดเสริมพลังได้อีกฟืบฟาบฟาบ มันเป็นเกมที่ดูดเวลามากเลยนะบอกไว้ก่อนซึ่งผมให้ข้อสรุปดังนี้นะฮะคือเลเวลสูงสุดเนี่ยฮะคือห้าสิบถูกต้องป่ะฮะแล้วถ้าอยากจะเลเวลเกินห้าสิบคือเราก็จะต้องมาวิวัฒนาการณบริเวณแบบนี้นั่นแหละอย่างอันนี้เนี่ยฮะเราวิวัฒนาการเลเวลสิบสามใช่ไหมอ่ะสิบสามบวกห้าสิบได้เท่าไหร่ฮะสิบสามบวกห้าสิบเป็นหกสิบสามใช่ไหมนั่นแหละเราเลเวลหกสิบสามมันก็ไม่เกี่ยวป่ะอย่างอันนี้มันเลเวลแปดสิบห้าดูนะแปดสิบห้าเราตบปึ๊บฟึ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 บ เราก็ทำเขาตายได้เอ๊ะเลเวลคงไม่ใช่สิ่งสำคัญขนาดนั้นหรอกมั้งนะฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครอยากจะเล่นต่อก็ตามสบายนะฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับอ่าได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะฮะนี่แน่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 ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดี สำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย <laughs> นี่ไงเขาเรียกว่าแบบใครมา fight กับเราเราก็ fight กลับได้อันนี้ตัวละครผม bug นะฮะเราก็เลยเหมือนแบบเป็นเด็กน้อยนะฮะแต่จริงๆเราโหดมากโอเคคลิปนี้ฮะน่าจะได้เวลาสมควรแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายฮะแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยฮะเกม Mini World เป็นเกมโหลดฟรีนะฮะหรือ search ที่ App Store Play Store ได้เลยว่า Mini World ฮะไปจริงๆแล้วฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะไปถ้าชอบเกม Mini World ที่ผมเล่นอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะที่คลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย